ปีนป่ายขึ้นไปเพื่อตัดใบมะกรูด ต้นนี้สูงมากค่ะใช้บันไดปีนป่าย ขึ้นไป และเล็งดีๆตัดยอดดีๆมิฉะนั้นก็จะล้มนะคะเพราะพื้นที่ไม่สม่ำเสมอ ชีวิตสวบางครั้งก็เสี่ยงนะคะคนสูงวัยนี้ห้ามล้มล้มไม่ได้ค่ะอันตราย
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มาเก็บใบมะกรูดนะคะ พอดีน้องเขาสั่งตัดเป็นกิโลกิโลนะคะต้นมะกรูดต้นโตเก็บใบได้เยอะ ช่วงนี้ใกล้เที่ยงแล้วค่ะต้องรีบเก็บ นี้ขึ้นมานั่งบนหลังคาซาเลนนะคะหลังคาซาเลนนี้เป็นโครงเหล็กค่ะเป็นหลังคาของต้นผักกูดที่อยู่หลังบ้านนะคะและต้นมะกรูดนี้ก็ห่างมาอีกนิดนึงปลูกไว้นานแล้วร่วม20ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเก็บใบมะกรูดต่อนะคะวันนี้ขึ้นมานั่งที่สูงอากาศดีมากเลยค่ะนี้ถ่ายอีกด้านหนึ่งให้เพื่อนๆได้เห็นหลังคาซาเลนที่ย่าขึ้นไปนั่งนะคะเป็นโครงเหล็กซึ่งด้านล่างปลูกต้นผักกูด ผักกูดที่เคยทำคลิปบ่อยๆนะคะวันก่อนตัดใบทั้งหมดแล้วก็แตกต้นใหม่ขึ้นมาเกือบเต็มแล้วค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีต้นข่าแดงซึ่งด้านโน้นก็เป็นต้นมะกรูด ต้นมะกรูดต้นนี้อายุหลายปีแล้วค่ะช่วงนี้มะกรูดกำลังออกลูกด้วยค่ะผลมะกรูดช่วยอาการแก้ไอขับเสมหะได้นะคะโดยนำลูกมะกรูดผ่าครึ่งและนำไปลนไฟให้นิ่มแล้วค่อยๆบีบน้ำลงคอทีละนิดทีละนิดจะช่วยบรรเทาอาการไอค่ะนำผลมะกรูดสดมาผ่าสองซีกและนำไปดองกับเกลือหรือน้ำผึ้งประมาณ1เดือนแล้วรินเอาแต่น้ำดื่มนะคะจะช่วยฟอกโลหิตค่ะ ส่วนใบมะกรูดนั้นมีประโยชน์ไม่น้อยนะคะเพราะเราจะใช้ทำอาหารได้หลายชนิดค่ะ ในใบมะกรูดจะอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนนะคะซึ่งช่วยในการชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งและช่วยต่อต้านมะเร็งได้ค่ะ วันนี้ย่าเก็บกับบันไดก่อนนะคะเก็บไประยะหนึ่งแล้วบันไดมันโยกเยก มันกลัวจะหล่นนะคะ บันไดโยกเยกกลัวจะหล่นก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีจึงจะเก็บ ใบมะกรูดนี้ให้ได้เยอะๆตามที่น้องเขาสั่งมานะคะและต้องการตัดแต่งกิ่งด้วยค่ะการตัดแต่งกิ่งเป็นการกระตุ้นให้ต้นพืชมีการเจริญเติบโต และจะมีใบที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะจริงๆแล้วใบมะกรูดก็ไม่ใช่เล็กนักนะคะแต่เมื่อเราต้องการให้ใบใหญ่กว่านี้ให้สมบูรณ์กว่านี้เราก็ต้องบำรุงด้วยปุ๋ยคอกด้วยค่ะแล้วก็จะมียอดมีใบให้เราตลอดทั้งปีนะคะมะกรูดต้นนี้ปลูกไว้ตั้งแต่สมัยสาวๆค่ะ เป็นต้นที่ไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนเลยนะคะไม่มีปัญหาใดๆเรื่องนั้นนะคะวันนี้แม้จะเป็นสวแล้วก็ใจกล้านะคะปีนป่ายขึ้นมาจนเห็นหลังคาบ้านตัวเองเลยค่ะ นานๆจึงได้เห็นหลังคาบ้านตัวเองนะคะกิ่งไหนที่ผลิยอดอ่อนอยู่ก็จะยังไม่ตัดนะคะก็ปล่อยเขาไปก่อนหรือ กิ่งไหนที่ออกลูกอยู่ย่าย่าก็จะเว้นไว้ค่ะ ค่อยมาตัดแต่งกิ่งอีกรอบหนึ่งให้ลูกเขาแก่ก่อนค่ะ เพื่อนๆเคยสังเกตต้นมะกรูดไหมคะ หน้าใบเขาจะหันไปทางทิศตะวันออกเสมอนะคะ หลังใบเขาจะหันไปทางทิศตะวันตก ลองไปสังเกตต้นมะกรูดที่บ้านดูนะคะ ใบมะกรูดหนา หน้าใบเรียบผิวมันสีเขียว และเขียวเข้มขึ้นตามอายุใบนะคะ และมีคอดกิ่วที่กลางใบทำให้แบ่งใบออกเป็นสองตอนค่ะ หลังใบสากสีซีดกว่า ผิวไม่เรียบ ผิวไม่มัน เส้นกลางใบนูนเด่น วันนี้เก็บใบมะกรูดได้เยอะค่ะ ขณะตัดใบมะกรูดและกำลังจัดใบมะกรูด ก็จะได้กลิ่นหอมมากค่ะ เพราะมะกรูดจะมีต่อมน้ำมันอยู่นะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหย เราสามารถนำน้ำมันหอมระเหย จากผิวของลูกมะกรูด และใบมะกรูดไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ซึ่งจะทำให้มีกลิ่นหอมสดชื่น และสามารถนำมาใช้ปรุงแต่งกลิ่นรสอาหารบางชนิด ให้ความรู้สึกสดชื่นเพิ่มมากขึ้น และอยากทานอาหารชนิดนั้นๆค่ะ ต้นมะกรูดต้นนี้จากผู้ปลูกในวัยสาว จนถึงวัยสว ก็เป็นการเดินทางของชีวิต พร้อมๆกับความเติบโตของต้นมะกรูด ที่ยังคงให้ประโยชน์อยู่ค่ะย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย